วันนี้จะมาย้อมผมนะคะ ด้วยสีผสมอาหารนะคะ ก็จะมี สี ใช้สีม่วงหนึ่งซอง ครีมนวดยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ผสม อันนี้ผสมไปแล้ว ใส่ขวดพลาสติก ผสมไว้เรียบร้อยนะคะ ม่วงมาก อันนี้ผมเดิม สีผมเดิมนะคะ สีผมเดิม ปลายก็ทอง จะลองดูด้วยจะปิดหงอกได้ไหม นี่คือหงอก ลองดูนะคะ เดี๋ยวให้ดูหงอกก่อน ปิดหงอกได้ไหม ดูหงอกก่อน แล้วเราจะมาดูสีกัน นะคะ
สวัสดีค่ะ อันนี้คือถ้าเป็นปริมาณของครีมนวดนะคะ ที่จะผสมกับ สี ให้เพื่อนๆกะดูนะคะ กะเอาว่าผมเรา น้อย ผมเราหนาหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ กะเอานะคะ อย่างเก๋ก็กะเอาผมเก๋ค่อนข้างจะบางค่ะ เก๋ก็เลือกในส่วนที่เก๋ ส่วนมากอันนี้เก๋จะเน้นที่ว่าปิดหงอกนะคะ ข้างหน้า ปิดหงอกข้างหน้าแล้วก็ปลายจะสว่างหน่อย สีคือสีผมจะค่อนข้างจะไม่สม่ำเสมอ เก๋ก็เลยเน้นแค่ตรงโคนแล้วก็ปลายนะคะ ตัวนี้ทำเองได้ที่บ้านค่ะ ง่ายๆ ทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆ หรือมากกว่านั้นก็ได้ ถ้าอยากให้ติดทนนานนะคะ ตัวนี้ อันนี้เก๋ทำตอนเย็น เก๋ทำตอนเย็น ทำตอนเย็นทิ้งไว้ก็คือทำประมาณสัก5โมง 6โมงกว่าๆ เก๋ก็ อาบน้ำสระผม เดี๋ยวจะมีตอนท้ายๆนะคะ ที่ว่าทำสีเสร็จแล้วตอนเช้า ก็คือมันก็จะโดนแดดสีมันก็จะออกมา สวยมากค่ะ สีสวย ก็คือทำได้เลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าจะให้ติดทนนานน่ะ แนะนำให้ทำ ก็คือวันเว้นไปอีก2วันแล้วก็ทำอีกทีหนึ่ง
เป็นไงบ้างคะ อันนี้คือทำสีเสร็จแล้ว
เนี่ยค่ะไม่เป็นอันตรายค่ะ เก๋เป็นคนที่แพ้สารเคมีค่ะ ก็เลยลองมาทำดู
ให้ดู ใส่แดดตอนเช้า
เหมือนเราสระผมเลยค่ะ ตัวนี้
นี่คือสีผสมอาหารนะคะเพื่อนๆ
เดี๋ยว
ดู
EP หน้านะคะ จะมาบอกว่า
ติดไหม
มันจะอยู่ได้นานไหม
ให้เห็นใส่แดด
เดี๋ยวเก๋จะมาลองดูนะคะ คือเราเริ่มดูเลยว่าจะอยู่ได้ถึงครึ่งเดือนหรือว่า 1 เดือนไหม
ตรงนี้จะชัด
แต่รับรองค่ะ
ม่วงมาก
ประหยัดปลอดภัยค่ะ
เห็นไหมคะ
ใช้ได้เลยค่ะโอเค
ม่วงมากดูปลาย
บ๊ายบาย EP หน้าเจอกันนะคะ นี่ ฝั่งนี้มันไม่เห็นแดดนะ ออกแดดม่วงเลยค่ะ